นี่เป็นเส้นที่มาพะเยานะคะ นี่ไงปูลิงคาเฟ่เลี้ยวซ้าย
อ๋อเข้าตรงนี้ได้มันก็มีเข้าตรงนู้นมันมีเข้าได้หลายหลายช่องทางใช่
เอาเหรอ นี่ไง นี่ไง ป้ายเขา
Turn left.
นี่ป้ายอยู่นี่นะคะทุกคน ใครมาเส้นแถวทางพะเยาเนาะ ไปร้านปูลิงคาเฟ่
เป็นยังไงนะปูลิงปูลิงเนี่ย
ปูลิงคาเฟ่
เป็นอย่างเงี้ย ปูลิง
อ่าปูปูลิง บ้านเจนั่นเอง เป็นซอยแบบนี้ อ่ะ มีป้ายบอกไปทางนี้
อืม
ก็คือตรงไปอย่างนี้หรือเปล่า แต่ป้ายนี่เหมือนให้เข้าไปทางขวา
อันนี้เป็นไร่มันนะ มันก็
ประกันกองกีดอีอีแปลว่าอะไรอะ โอเคป้าย <laughs> ประกันกองกีดอีอี
ไม่ใช่
ประกัน ไอ้รู้เขาพูดเหนือแบบสำเนียงไม่ได้คือยังไงอะ
อ๋อ ปะกันกองกีดอีอี
เออเออแปลว่า แปลว่า
ประประมาณว่าเจอกันที่ถนนแคบ
ม่วนในฮูนี่นี่
ๆม่วนดิ
ม่วนในฮู
กีดที่ไหนม่วนที่ฮั่น
อะไร
กีตีไหนม่วนตีฮั่น
<laughs> อันนี้คือซอยหมู่บ้านเลยนะเนี่ย เอาดีๆ
แคบที่ไหนสนุกที่นั่น ที่จอดรถ
อ๋อ
ปูลิง
บรรยากาศแบบชาวบ้านดีนะอย่างเงี้ย
มีคนเข้ามาไหมนะ <laughs> แถวนี้
ที่จอดรถ
แล้วไหนอะปูลิงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง เอาไปดิเลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้าย ทางเข้าที่จอดรถ
แล้วไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ
เข้าไปก่อนดิพี่ต่อย เข้าไปก่อน
หรอจริงเหรอไม่เห็น
เออ
อันนี้พี่ก็มาครั้งแรกนะ
ใส่หน้ากากก่อน
อือฮะ พี่จะบอกว่านี่ที่จอดรถเขาเยอะมากเลยนะแต่ว่ารถก็อย่างที่เห็นตอนนี้มีเราคันเดียวเลย
นั่นนะคะเหมือนไอ้กี้เลยอะ
ไหนไหน
หมานะตัวนี้
ไหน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 
หมาวัวนม
ว่าไง ว่าไง
เราไปเล่น
มีเจ้าของด้วย
ไปเดี๋ยวเรา
อ่ะ
คนเดี๋ยวเราลองไปดู
เป็นมิตรกับทุกคน
ไอ้นั่นโอ้โ
อ่าฮะ
อะไร
ห ไอ้ตัวเมีย
ไปเร็วๆ
เรานั่นละ
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาเล่นด้วย อ่ะ
เนี่ยเขาเขามี
พี่ตายจะตามกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวละคิงจะโดนละพี่ เปล่า บ้านนี้อยู่ไหนเนี่ยฮะเปิด เปิดหรือว่าทิ้งแล้ว มาถ่ายรูปน่าจะได้โอเคอยู่
อ๋อ รถมันต้องจอดตรงนู้นแหละ เข้ามาไม่ได้
เขากำลังสร้างหรือเปล่า
เออวันนี้เขาเปิดหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อ
เฮ้ยเขาอยู่มานานแล้วนะ ปิดปรับปรุงชั่วคราว
อ่า นี่ไงเป็นไง แต่เมื่อกี้พี่ดูใน Google เปิดนะแต่ว่านี่ปิดปรับปรุงชั่วคราวเดี๋ยวเราดูหน่อย
นี่ไงตัวเองให้เขียวเรือด้วย
เฮ้ยแต่สถานที่โคตรดีเลยดูดีมากเลย
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยนะแถวบ้านเรา
เออ ทำไมเราไม่มาแต่แรกเนี่ยดูดีนะเนี่ย
สุดยอดอ่ะ เฮ้ย
ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวคราวหน้าพี่พามาแวะนะพี่ว่าเขาทำดีเลยดูเขา
มีเตี๋ยวเรือด้วยอ่ะข้างใน
ดูเขาทำไอ้ตัวลิงดิแบบดีนะ
เออบรรยากาศดีว่ะ
เฮ้ย
ข้างในกว้างอยู่นะ
ค่ะทุกคนมาเจอกันอีกวันหนึ่ง
พี่มาอีกแล้วนะก็ เห็นเขาบอกเขาปิดปรับปรุงไปครั้งนี้ก็เลยแบบไปดูในนี่ก่อนในเพจก่อน เขาบอกวันนี้เขาเปิด เปิดแล้วนะ ก็
เรามาเมื่อวาน
อ่า
เมื่อวานปิดวันนี้เลยเข้าดูในเพจเขาบอกว่าเปิดอ่ะก็เลยมาอีกวันหนึ่งก็คือเมื่อวานมาไม่ไม่เปิดวันนี้มาอีกวันหนึ่ง
ก็อยากแต่ว่าพี่ตอนนี้พี่ก็กังวลใจอยู่ตอนนี้พี่อยู่ลานจอดรถเขาเดี๋ยวให้ดูข้างนอก เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
เขาเปิดเก้าโมงปิดสามทุ่มแต่ถ้าเกิดเป็นพวกจิ้มจุ่มอ่ะเปิดห้าโมงถึงสามทุ่ม อ่ะเนี่ยทุกคนเนี่ยมีแค่เรา
อ่าตอนนี้อยู่ในนี่ลานจอดรถนะเนี่ย คนแถวนี้เขาจะคิดว่าเรามามาสำรวจอะไรหรือเปล่า
เออคงเห็นว่ามาแต่เมื่อวานล็อกล็อกรถยัง
เนี่ยมีตอนนี้ล็อกแล้วตอนนี้มี รถเราอยู่คันเดียวนะตอนนี้ตอนนี้มีอยู่คันเดียว อืม
ตอนแรกพี่ต่อยอ่ะเขาจะกลับบ้านนะเห็นไม่มีใครจอดรถ
ก็ <laughs> ก็ไม่มีรถจอดให้พี่ทำไง
แต่ว่า แต่ลิกบอกว่าเอ้ยมาถึงแล้วก็แวะเขาหน่อย
อ่าอ่าอ่า
เผื่อไปซื้อนงซื้อน้ำชิมชิมหน่อย
อ่าอ่าอ่าดูดิ
บรรยากาศเขาดีเด้อว่าไป
อ่าบรรยากาศดีแต่ไม่มีคนมา อ่าหาซื้อต้องนะ
นั่นนั่นนั่นนี่ ตัวเองมันน่ารัก อันนั้นนั่นแน่เดี๋ยวทำหู
เปิดสิเขาบอกไง เปิดอยู่เนาะ อ่า เนี่ย แต่ว่าอ๋อเฮ้ยนี่ไง
บรรยากาศดีเด้อ
เออ
แหมแล้วคุณบอกว่าเราจะกลับเป็นไงเขาเตรียมของไว้หนู เออดูเขาเตรียมของเยอะเลย
ก็ลานจอดรถมันไม่มีคนเลยไม่มีรถเลย
โคโค่อาจจะแค่ขับมอเตอร์ไซค์เดินมาก็ได้นี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะกินอะไร เราจะกินกิน
อ่ะบรรยากาศดี
กินอ่ะคัดกรองก่อน กรองอ่ะที่นั่งกินตรงกินข้าว
หอมอ่ะ
คาเฟ่ข้างในนู้น
เออไปคาเฟ่ก่อน ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณอ๋อนั่นที่พี่ปลูกผักเองอะเหรอคะ เดี๋ยวหนูไปเดินดู <laughs> ขอบคุณ ครับ ครับ
อะไรดี อันนี้เออแบบสถานที่เขาดีนะแบบ อยู่เนี่ยเนี่ยดูดิล้อมล้อมรอบด้วยทุ่งนาเลย
เขาปลูกผักเองด้วยคุณพาไปดูผัก ผัก
เนี่ยมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเลยอารมณ์คล้ายๆเนี่ยที่
มา
ที่เห็นอะแบบ
อะไรติดผม
จังหวัดน่านอะ
เฮ้ย บรรยากาศดี
เออเนี่ยมีผักมีอะไรเต็มเลย
มีใบบัวบกด้วย นี่เป็นโรสแมรี่นี่
ใช่ เฮ้ยแต่แบบเนี่ยมาเย็นๆอ่ะโอเคเลยนะพี่ว่าบรรยากาศดีเลยเห็นปะ
ต้นกระบองเพชรด้วย
เดี๋ยวพี่ต้องเดินหาคน
มาเขาถ่ายให้ ได้มาแล้วอันนี้สั่งเป็นชาไทย ของพี่ต่อยมอคค่า
อืม
เข้มใช่ไหม
เข้มเลย
ชิมหน่อย อืม เข้มเลย อ่ะ ของลิเป็นชาไทย รสชาติจะไม่ได้แบบข้นมากนะจะหอมชาอยู่ของเขามันจะแบบไม่ค่อยข้นมาก
อืม
อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่พาเดินดูรอบๆบริเวณนะพี่ว่าเนี่ย พี่มาเนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งอะ
อืม
บรรยากาศดีอะแบบ ไม่ร้อนเลยอะมันแบบเย็นๆแบบนั่งชิลๆสั่งอะไรมากินอะไรเงี้ยเขาเขามีจุดให้นั่งหลายจุดเลย
ใช่ นั่งเปื่อยๆอืม
อืม
เขารับจัดงานเลี้ยงอะไรที่เนี่ยจัดงานเลี้ยงจัดวันเกิดจัดงานแต่งเผื่อใครสนใจ
อืม บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยเสียดายคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนไม่รู้ยังทำไมหรือว่าเป็นเพราะเขา
อาจจะยังไม่รู้จักปะ
ปิดปรับปรุงไป
อืม
มั้ง เนี่ยเดี๋ยวพี่พาเดินดูข้างใน ที่สำคัญใกล้บ้านพี่ด้วยนะ
<laughs> ไม่ไกล
มีจุดให้ถ่ายรูปได้ทุกจุดอ่ะ
อืม
อืมเขาแต่งดี ข้างๆก็เป็นเห็นปะเป็นท้องนา
อืม
อันนี้อยู่ในพะเยานะอันเนี้ยที่เนี้ย ไม่รู้
เนี่ยรูปปั้นอันเนี้ย
เนี่ยเขาจะมีเนี่ยปะมีมุมกาแฟอะไรเงี้ย ซุ้มก๋วยเตี๋ยวซุ้ม ไม่รู้เขาอะเขาดูตามป้ายนะ หรือว่าพี่จะให้ดูแค่นี้พอ
เฮ้ยเดินไปอีกอยากอยากเดินไปอีกบรรยากาศมันน่าเดินอ่ะ
อ๋อไปไป
อุ้ยถ้าเกิดจัดบ้านเต็มเป็นอย่างนี้ก็คงดีสิ <laughs>
เดินดูด้วยนะระวังด้วยก็เป็นโคกหนองนาแหละดูดีๆดิตรงนี้เขาปลูกข้าวเห็นป่ะ
ใช่
เออให้ดีนะเป็นโคกหนองนาแล้วก็ทำ ทางเดินขึ้นมา ทำเป็นชั้นขึ้นมาแต่ ที่พี่ตั้งใจจะทำไม่ได้ทำจะจะทำทางอันนี้ขึ้นมานะแต่แต่ตอนนี้มาเห็นอย่างนี้ก็คิดว่าอาจจะอยากทำแบบนี้มั่ง
ถ้ามุมนั่งเล่นเยอะมากเลยอ่ะ มานั่งชิลๆกินข้าวกินอะไร ถ้าจะมีเด็กก็ต้องมีผู้ใหญ่พาเด็กมาด้วย
ตรงนั้นน่าจะเป็นเล้าไก่
อ่าฮะ
เห็นปะไปดูปะล่ะ
ไปดิปะแล้วค่อยอ้อมมา
ไม่รู้จะเข้าไปดูของเขาได้ป่ะค่ำๆอาจจะมีคนมาเยอะกว่านี้ก็ได้นะเห็นดูดิ ดูต้นนุ่นเห็นป่ะดูเขาทำดิสวยป่ะ
อืม อืม ตื่นตาตื่นใจเนี่ยเข้ามาแล้วแบบเออ
เออเนี่ย
ดีอ่ะ
ชิวๆได้เนี่ย ชิวๆได้
แต่ทำให้หน่อย โซนบีสระน้ำ
อืม
อ๋อเลี้ยงไก่ เขาบอกว่าผลผลิตเขาส่วนใหญ่ก็คือ มาจากที่เขาปลูกเอง
เป็นแบบเป็นเป็นออร์แกนิกผักอะไรก็ออออร์แกนิกหมดเลย
ใช่ใช่
ปลอดสาร
อ๋อเลี้ยงไก่
ก็เดี๋ยวพอเราเดิน พี่ว่าให้เดินดูประมาณนี้ไหม เผื่อแบบ ให้แบบมาเที่ยวกันเอง
<laughs>
พี่ขี้เกียจถ่ายแล้วพี่อยากไปกินข้าวแล้วเนี่ย ฮะ
อ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้เดินย้อนกลับไป
เดี๋ยวจะเดินรอบไปอย่างนี้
อ่ะไปดิไปดูผัก
อ่าไปงั้นเราเดินรอบไป
นี่เขาปลูกอะไร ถั่ว
ไหน
น่ะต้นต้นถั่วเหรอ
อืมไม่หมดหรอ
เอ้ยเขามี มีต้นไม้เยอะจัง
ถ้าคนเหนือก็เรียกต้นงิ้วแต่จริงๆต้นงิ้วมันต้องมีหนามแต่อันนี้ไม่มีนะเป็นต้นนุ่น
อืม
เนี่ยเอาเอาไส้ข้างในมันอะไปทำที่นอนเห็นปะลูก
ดูบรรยากาศตรงนี้ แบบมองเข้าไปที่คาเฟ่
สวยสวย
สวยอะทุกคนต้องมา
สวยเลยอะ
อืมนี่ยังคิดเลยว่าถ้าเกิดมาตอนหน้าหนาวอะอาจจะได้อีก
ใครชอบ
feel หนึ่ง
เห็นแล้วอยากทำบ้างอะน่าจะหมดหลายอยู่อย่างเงี้ย
เออ ถ้าถ้าถ้าเราทำอะไม่ได้ทำเป็นคาเฟ่หรอกเราแค่อยากทำไว้อยู่
ไม่
นี่เป็นสวนผัก ตรงนี้ อ๋อเราเดินข้างหน้าได้นี่ การตัวเอง
อ่าเนี่ย เนี่ยของ อันนี้เดี๋ยวเราจะรอกิน อันนี้กันนะหมูจุ่มเสียงเพลงอาจจะดังหน่อยนะฉันให้นานได้ไหม
เอาแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอเขาจุดเตาอยู่ นะ มีให้เลือกน้ำข้นกับน้ำใส อ่าแล้วก็อย่าลืมเขารับเป็นเงินสดนะที่นี่ อืม
ดีที่กดตังมา ตอนแรกอะพี่ต่อยบอกว่าให้โอนเขามีโอนแหละ
ใช่ เออ ตอนแรกนึกว่าเขาจะแบบมีสแกนจ่ายแต่อันนี้แบบเขารับเป็นเงินสดก็ต่างจังหวัดอะนะเออเรายังเรายังไม่เอาเยอะเดี๋ยวกลัวกินไม่หมด
อืม มีน้ำจิ้มสองแบบ
กินไม่หมด อ่ากินไม่หมดจะโดนปรับนะสามสิบบาทนะ
ใช่
ตักมาแต่พอกินบุฟเฟ่ก็จริงแต่คุณดูคุณลิกเขาผักมาดิ
เขากินผักหมดอยู่แล้ว
อ่า สายดิ้งสายดิ้งเหมาะอยู่พี่ว่า บรรยากาศนี้สายดิ้ง มาดิ้งกันฮะอืม
อืม ระหว่างรอนะคะ ก็ไปอุดหนุนของเขามาเพิ่มนะ อันนี้เป็นของที่เขาทำเองที่นี่นะคะเนี่ยโอท็อปเนาะ
หม้อมาละ เดี๋ยวไปลองแล้วกันลองชิม ว่าเป็นยังไง
น้ำซุปเขาหอมนะ
อืมใส่ไปให้หมดเลยนะ
เลย หอมนะ น้ำซุปหอมอยู่
อ๋อครับ
พี่ต่อยน่าชิมน้ำซุปเขาดูเนาะ
อืม
เป็นไงน้ำซุป
มันจะออกไปทางเปรี้ยว
อ่าเขาก็ชอบแหละเปรี้ยวๆอ่ะ ขอเขาชิมหน่อย ชิมมั่ง อืม อร่อยนะน้ำซุปอ่ะ
ๆอืม
ชอบด้วยดิ เพราะว่าชอบกินเปรี้ยว โอเคได้
อ่า ตรงหน้าโรงเรียนเลยตอนเย็น
อ่ะ นะ เดี๋ยวลอง
โอเค ได้ได้เพราะมันเออพอเรามากินกับน้ำจิ้มเขาเนี่ยมันจะมันก็จะได้อ่า
น้ำจิ้มโอเคเนาะ อืม ก็น้ำซุปเขาไม่ได้ทำแบบว่าให้มันจัดมากไงคุณ มันมันต้องจิ้มจิ้มด้วย
น้ำซุปออกไปทางแบบเปรี้ยวเลยเปรี้ยวนำ
อืม ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็จะชอบ เหมือนเขา โอเคเนาะ
ในรถก็ได้เพราะว่าในตรงนี้น่าจะแบบ
เสียงดัง
อ่า
อืม โอเคอยู่นะ อิ่ม <chuckles> แน่นท้อง
อันนี้ก็จะทุ่มครึ่งแล้วนะ
โหเดี๋ยวนี่ตัวใหญ่มากนะ โออ่ามากเลยอันเนี้ย
อ่าอันนี้จริงๆเราต้องเน้นอันนี้เป็นมาสคอตของร้านแต่เราไม่เราไม่เน้นเราไปถ่ายตรงอื่น
<chuckles> อ่ะ ปูลิงคาเฟ่ไง ก็คือน้องปูกับน้องลิง
ใช่
ก็คือลิงเล่นปูประมาณนี้ไหม
เออ
น่ารักนะ เออ ใหญ่ ทำสวย
บรรยากาศตอนกลางคืนก็ประมาณนี้แหละ
ได้ยินเสียง
อืม
ธรรมชาติ
ไปอืม
อะไรล่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินออกไปเราจอดรถไว้ข้างหน้านู่นนะ
ใช่ <chuckles>
อ่านี่บรรยากาศตอนออกจากร้านนะ
<chuckles> ว่ามันคือมันร้านอยู่ในหมู่บ้านไง
ใช่
ข้างๆก็เป็นหมู่บ้านคน แต่เราชิลแล้วเราทำเราอยู่งี้มันชินแล้วเดินอย่างเงี้ย
ต่างจังหวัด
อืม
ที่นี่ไม่มีอะไรหรอก
แต่อย่างเงี้ยเขาอยู่ไกลๆก็เพลงเขาก็ไม่รบกวนใครนะ เพราะอยู่ติดทุ่งนาเลย อ่ะ แต่อาหารโอเคอยู่นะ
พอได้พอได้
เออ
บรรยากาศอะดีอาหารก็ก็พอได้
ดีเลย อืม
เราเน้นบรรยากาศไม่เน้นกินไง
อ่าฮะ
คลิปนี้นี่อาจจะลงดึกเลยหรืออาจจะวันอื่นเลยก็ได้นะเพราะว่าพี่ถ่ายวันนี้แล้วพี่ก็ว่าจะตัดวันนี้แล้วก็จะลงวันนี้
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
นี่นี่ทางเข้าไปข้างใน เนี่ยเดินมาเห็นปะร้านอยู่นู่น
เออ
ไม่ได้น่ากลัวนะ เนี่ยเขาเดินมาไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวสว่างเลยทางเดินสว่างโล่เลย
สว่างเลย ใช่ ทางเดินสว่าง เนี่ย
เนี่ยมามาถึงที่จอดรถ
ไม่ไกล นี่ไงที่จอดไม่ไกล
ใช่
มีบ้านคนอยู่แถวนี้ด้วยไม่ต้องกังวล
มีลูกค้ามาหลายเจ้าอยู่
เออ ตอนเรามามีหูน่าจะแบบเกือบสิบแล้ว เกือบสิบกลุ่มอะที่มากันนะ แต่เขาจะมากันเย็นๆไง
ก็เราไม่ใช่ได้กินอาหารอย่างเดียวเราได้อย่างอื่นด้วยได้พวกขนุนเอยไข่เป็ด อะไรเนี่ย ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ปลาแห้งอะไรเงี้ยคุณลิกเขาซื้อมาถูกดีอะ
ปลาแห้ง อืม เป็นวัตถุดิบของเขา
อ่ะ
ที่เขาเอ่อทำเอง
เจอกันคลิปหน้า ไปละ
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย